รถตู้โดยสาร Commuter ขนาดเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เกียร์ออโต้ จดทะเบียนปี สองพันสิบหก เป็นรถใช้งานจากบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย จำกัด ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานการใช้งานจากโตโยต้าชัวร์ ขับขี่มั่นใจพร้อมยางใหม่ทั้งสี่เส้น เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบ กิโลเมตรเท่านั้น ห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบาย พร้อมที่นั่งเบาะหนัง สามแถว มั่นใจทุกการขับขี่จากการตรวจเช็คสภาพทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรจากศูนย์โตโยต้า รวมทั้งผ่านการพ่นฆ่าเชื้อโควิดทุกขั้นตอน ทั้งหมดนี้มาในราคาเพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท